สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน AB เมื่อคืนซอแอนเล่นอยู่ที่ตะวันแดงจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ในช่วงของกลางวันซอแอนก็ เลยนะครับเดินทางไปเยี่ยมคุณย่านะครับของซอแอนที่กำแพงเพชร หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าซอแอนเนี่ยมี คุณย่าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับซอแอนก็เลยเดินทางไปเยี่ยมคุณย่าถึงที่บ้านบรรยากาศสุดอบอุ่นเลยบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับแล้วก็แอดมินก็เลยนำบางช่วงบางตอนนะครับของความสนุกบอกเลยว่า แหม่คุณย่านี่สุดยอดจริงๆนะครับถึงอายุจะ80กว่าแล้วแต่ยังสนุกไม่ไหวนะครับเมื่อหลานสาวอย่าง ซอแอนนะครับแอนอรดี ร้องเพลงดังนั้นจะให้คุณย่าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ครับงานนี้ต้องเต้นสักหน่อยนะครับบอกเลยว่าน่ารักสุดๆนะครับ
เห็นมันยังที่แล้วก็นั่นแล้วเนี่ยคนดักคนดัก
ย่าเอิ้นย่าเห็นหลานเขยไป
นะ
เห็นหน้าหลานเขยไปเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเออ
บอก
จังหวะ
มีถ้าถามว่าสิแต่งมื้อใด
อันจังหวะสิแจ้งเมื่อใดขนาดขนาดยังบ่รู้ว่าเนี่ย โอ้ว่าเพิ่นคือสิได้ใช้ดีอยู่น่ะเนาะครับ ร่ำรวยแล้วแค่เนาะละอายเนาะ
ก็บอกอยู่ว่าเดือนมกรา
แม่นอยู่
มกราย่าสิไปนั่งรถไปบ่บัดนี้
โอ้ งามคือสิไปบ่ไหวดอกหล่ะ
เอ้า
ก็จังว่าก็จังไรก็จะให้กับลูกสาวละอี นี่ล่ะ อีนั่นไปอยู่ก็เป็นหยังดอกหลานก็ให้ต้องหลานมาหาญาเนี่ยญาก็ไปบ่ไหวดอก
อืม
จังว่าตัวญานะว่า โอ้เนาะบ่แม่นแฟนคลับหนูบ่หลายให้ก็ยังจริงล่ะ
ขอบารมีคุ้มครอง นี่เด้แฟนคลับ
คนบ้านนอกจะไปอยู่บ้านใดล่ะล่ะเป็นนางนอนมันอยู่บ้านใดกัน
นั่นแล้วจะได้หาบ่อนให้เพิ่นอยู่แล้ว มันก็มีบ้านพักบ้านพักก็ใหญ่อยู่ว่าสิจัดอยู่นั่นล่ะ
อันเว้าเพิ่นหนูสิแต่งอยู่ใดละบ้านหลังแต่งใด
อยู่บ้านไอ้บอยแต่ว่ายามพิธีน่ะจะอยู่ขอนแก่น
โอ้ที่โอ
อืม้
มาแต่ง
แต่ว่าเลี้ยงอะอยู่สารคาม
หนูจะเอายักล้านมาแต่งเท่าใด
สิเอาเท่าใดสั่น
หนูแต่งเท่าใดยักล้าน
เออแต่งเท่าใดเอาเฮาก็บ่ได้
เออ
ไปซีเรียสตรงนั้นดอก
ก็จังว่าก็บ่ได้ว่าดอกเอาแต่ก็แต่ง แต่บ่แม่นมาเฮ็ดน้ำตาลถอยกันมาตีล่ะ
อืม
เงินทองเขาก็มานั่นกันบ่ติก็มาให้หนูละ
แม่น เพิ่นก็ แม่นเพิ่นให้เก็บให้เก็บเพิ่นก็ซื้อให้หลายอย่างแล้วซื้
มาให้หนูหลายละมั้ง ที่ ไปยังมาด้วย
อบ้านซื้อรถนำกัน
โอ้อันนี้รถของหนูทั้งสอง
รถหนูสองคันเด้
อยู่ทั้งเนี่ยเอามาเนี่ยทั้งโอ้
อืมแม่นเอามาให้ เบิ่ง
โอ้ รถหนูอันเนี้ย โอ้เห็นแนะนำด้วยเราล่ะเอ้ยด่าสื่อเสียงดังให้เราว่าโอ้
เขาก็มีราศี35พอดี
อายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจ่อสิมาคอตั้งหลายเทื่อความเร็วจ่อสิมาคอตั้งหลายเทื่อซุ่มพ่อแม่พวกเสื้อกะวังเนื้อเสื้อใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่ความเพื่อตัวเพื่อใจปล่อยเขาล้วนหนึ่งเขาส้มเล่นในหัวเต้นเต้าคำเขาส้มเล่นในหัวเต้นเต้าคำถือเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้พันกา จนว่าได้เวลาห้องตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนก็มาจอมาเอานั่งจบอยู่รุ่งเช้าจะปี ข้าจะนาสับมาตาจะเปียกเธอแต่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตามาเช็ดท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงหรือนักเก่งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกแล้วสลับกลับไปว่า ฉันคิดแปลกเลยอยู่แหลกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววหยดลงห้องสาวน้ำพองคนซาหยดลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลพาหน้าเพราะพาผู้เบารวยใครที่ช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานหลวงงานเลยไป
จะเป็นฝนเนาะ
หลายไทยพุ่มมาสุมกันมาโห
เอากินน้ำก่อน
มากับแฟนผู้โกเขาโสทิมซ้ำแมว
<laughs> พักดื่มน้ำพักดื่มน้ำ
เห็นหุ่งแล้วนะพ้องอยู่ทางไหนเอามาทิ้งงานใหม่ ได้ส่งใจ หนอคืน มา โอ้ขอบคุณค่ะ ลูกหลายบ่ได้ลูกหลายบ่ได้
เห็นบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้แล้วก็ดีใจกับซ้อแอนนะครับในครั้งนี้ซึ่งคุณย่าก็ถามว่าจะแต่งตอนไหนซ้อแอนก็บอกแล้วก็น่าจะเป็นต้นปีหน้านะครับแต่คุณย่าก็คงเดินทางไป ร่วมงานไม่ได้เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับจากกำแพงเพชรกว่าจะถึงซำสูงจังหวัดมหาสารคามแล้วก็คุณย่าก็อายุเยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ให้หลานเขยนะครับถ้าผ่านมาทางนี้ค่อยแวะมาเยี่ยมคุณย่าแล้วกันนะครับหรือว่าบางทีอาจจะได้เหลนมาให้คุณย่าได้ดูได้ชมอีกรอบก็ได้นะครับมารอบหน้าแฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วแอดมินเชื่อว่าก็คงจะ ยิ้มแล้วก็ดีใจกับซ้อแอนกับบรรยากาศ น่ารักน่ารักแบบนี้กับซ้อแอนกับคุณย่านะครับแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ความน่ารักของซ้อแอนแล้วก็บรรยากาศอบอุ่นแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ